ดีชาวราศีกุมภ์ทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักการงานการเงินของชาวราศีกุมภ์ในปี 2565 นะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงชะตาทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน ก็เริ่มดูดวงชะตาการงานการเงินความรักของชาวราศีกุมในปี 2565 ดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผมก็เริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Queen of Cup นะครับผมหรือว่าราชินีถือถ้วยในเรื่องชะตาใบแรกนี่คือดวงชะตาโดยรวมในปี 2565 ของความรักแล้วก็การงานการเงินของชาวราศีกุมเลยซึ่งหมายถึงว่าผู้หญิงคนหนึ่งเขาถือถ้วยไว้ในมือเห็นไหมครับหมายถึงว่าถ้วยในมือหรือความหวังโอกาสสิ่งใหม่ๆกำลังจะเข้ามาแล้วแต่เหมือนกับชาวราศีกุมหลายท่านคงผ่านดาบมาเห็นไหมครับด้านหลังเบื้องหลังเขามีดาบมีสิ่งที่มันเป็นหมอกควันนะครับความเจ็บปวดความเสียใจหรือสีเทาๆมาเยอะเพราะฉะนั้นดวงชะตาการงานการเงินความรักของชาวราศีกุมเนี่ยที่ผ่านๆมาอาจจะเหมือนกับรู้สึกเหมือนกับหดหู่รู้สึกเหมือนกับ เสียใจผ่านความเจ็บปวดนะครับเวลารักใครเนี่ยอาจจะเหมือนกับผิดหวังหรือว่าดวงชะตาการงานการเงินเขาจะเหน็ดเหนื่อยนะครับหรือมีปัญหาผ่านมาแต่มันเป็นแค่หมอกที่มันบังตาคุณนะแต่พอคุณผ่านหมอกมาได้ปุ๊บเนี่ยคุณกลับได้ที่นั่งพัก ที่นั่งพักผ่อนในที่นั่งพักใจนะครับเพราะฉะนั้นเข้าเรื่องเลยว่าทำนายดวงชะตาของการงานการเงินความรักของชาวราศีกุมในปี 2565 ว่าโอกาสกำลังจะเข้ามาโอกาสทั้งเรื่องความรักโอกาสเรื่องของการเงินโอกาสทั้งเรื่องของการงานสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาแล้วเหมือนคุณจับต้องได้ขึ้นว่าเราได้รับสิ่งดีๆแล้วนะเราได้รับเริ่มกลับมาได้รับสิ่งดีๆได้รับโอกาสใหม่ๆได้รับโอกาสในการหยิบยื่นเช่นการงานเนี่ย ก็จะเหมือนกับมีคนเข้ามาให้โอกาสเราในการทำงานให้งานเรามากขึ้นนะครับหรือใครมองหางานใหม่นะครับหรือมองหาโอกาสในการทำงานที่เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ยก็จะสุขสมหวังนะครับได้งานนั่งโต๊ะละได้งานประจำละใครวางแผนที่อยากจะทำงานหรือลงทุนหรือเปิดกิจการใหม่ๆเนี่ยก็อาจจะเหมือนกับได้ทำในสิ่งที่เราต้องการได้ทำสิ่งที่เรา วาดฝันแล้วนะครับส่วนความรักก็จะเหมือนกับควีนถือถ้วยได้รับโอกาสในการที่มันเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาดูแลนะครับโอกาสในการเปลี่ยนแปลงของความรักใหม่ๆเข้ามานะครับเข้ามาให้เราเหมือนกับได้รับสิ่งดีๆในเรื่องของความรักนั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ค่อนข้างจะโดดเด่นในเรื่องของความรู้สึกใหม่ๆการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาแต่ถามว่ามันดีไหมมันยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันก็เดี๋ยวมาดูเรื่องของการงานการเงินกันก่อนนะครับไพ่ใบแรกขึ้นมาเรื่องของการงานการเงิน Temperance ในช่วงของกุมภามกรากุมภาเนี่ยเป็นช่วงของชาวราศีกุมท่านที่ต้องระวังเรื่องอารมณ์ระวังเรื่องของความรู้สึกนะครับเพราะไพ่บอกว่าเหมือนกับถ้าเกิดเราใจร้อนชาวราศีกุมท่านแนะนำว่าเป็นเรื่องของไพ่ Temperance เลยคือเรื่องของการที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปในเรื่องของการงานการเงินหมายความว่าถ้าเกิดคิดจะลงทุนอะไรคิดจะทำอะไรหรือมองหางานใหม่หรือลงทุนกิจการใหม่ๆหรือทำงานอะไรอยู่ก็ตามนะครับช่วงต้นปีเป็นช่วงของการที่ต้องค่อยๆทำค่อยๆใจเย็นๆนิดนึงนะครับเพราะว่าไพ่ Temperance หมายความว่าเป็นสิ่งที่เราอาจจะขาดทุนหรือสูญเสียไปฟรีๆหรืออาจจะเสียดายโอกาสมันเพราะฉะนั้น Temperance คือเหมือนกับพยายามทำช้าๆค่อยๆทำค่อยๆริเริ่มนะครับใครมองหางานใหม่ก็ค่อยๆหาไป มกรากุมภาจะเป็นช่วงการที่มองหางานใหม่สัมภาษณ์งานค่อยๆหาค่อยๆสัมภาษณ์อย่าเพิ่งไปใจร้อนในการที่ริเริ่มหางานริเริ่มในการเข้าไปทำงานเลยนะครับหรือใครการที่จะเหมือนกับจะลงทุนเกี่ยวข้องกับธุรกิจส่วนตัวเนี่ย มกรากุมภาจะเป็นช่วงของการที่ศึกษาดูทิศทางนะครับเปลี่ยนแปลงนะครับค่อยๆเรียนรู้เกี่ยวกับมันแต่อย่าเพิ่งไปลงทุนมันเดี๋ยวมันจะกลายเป็นไพ่ขึ้นมาเห็นไหมครับเป็นน้ำที่ต้องเสียไปเปล่าๆเพราะฉะนั้นเทมบูแดนมกรากุมภาผมไม่ค่อยแนะนำในช่วงของดวงชะตาของชาวราศีกุมหลายท่านที่จะไปต้องไปริเริ่มทำอะไรที่มันทุ่มเทหมดหรือว่าเทหมดหน้าตักหรือเทหมดเลยอะไรเงี้ยนะครับอยากให้ค่อยๆทำค่อยๆลงทุนนะครับจะโดดเด่นมากๆในปี 2565 เพราะฉะนั้นการงานเนี่ยค่อนข้างจะมีข้อเสนอเข้ามาแล้ว ข้อเสนอสิ่งใหม่ๆเข้ามาโอกาสใหม่ๆเข้ามาแต่อยากให้คุณเนี่ยค่อยๆฟังค่อยๆทำค่อยๆดูสิ่งนั้นนะครับอย่าเพิ่งไปใจร้อนเพราะชาวราศีกุมท่านจะมีปัญหาเรื่องของ The Strength เข้ามา The Strength นี่ขอทำนายดวงชะตาภาพรวมเลยภาพรวมของชาวราศีกุมในปี 2565 เนี่ยเป็นเรื่องของ The Strength ค่อนข้างจะเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียหรืออาจจะเป็นคนที่ใจร้อนอยู่แล้วอาจจะแบบทำอะไรไปด้วยอารมณ์หรือเหมือนกับมุ่งมั่นตั้งใจนะครับบางทีอาจจะแบบ The Strength เนี่ยเป็นคนที่มุ่งมั่นขยันขันแข็งอะไรเงี้ยบางทีทำอะไรไปอาจจะไม่ได้คิดดีๆก่อนเพราะฉะนั้น The Strength ใบนี้บอกว่าระวังเรื่องของการใจร้อนอารมณ์ร้อนนะครับหรือการที่เหมือนกับทำอะไรไปโดยที่ไม่ได้คิดอยากให้เราอดทนนิดนึงควบคุมตัวเองนิดนึงนะครับอยู่กับสิงโตอยู่กับอะไรให้ได้เนี่ยอย่าไปทำตามสิงโตว่าเอ้ยสิงโตโหดร้ายดุร้ายเราต้องดุร้ายตามเพราะฉะนั้นความรักก็เช่นกันการงานการเงินก็เช่นกันพยายามใจเย็นๆพยายามเหมือนกับอย่าใช้อารมณ์นะครับกับคนรอบข้างกับการงานการเงินแล้วมันจะออกมาดีนะครับค่อยๆใจเย็นๆค่อยๆดูพิจารณาโอกาสที่เข้ามาไปยอมรับสิ่งใหม่ๆเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่นะครับให้โอกาสตัวเองใหม่ให้โอกาสคนที่เข้ามาให้โอกาสการงานการเงินใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่5ดาบเข้ามาครับ Five of Swords ทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ท่านว่าคุณจะผ่านพ้นจากจุดที่เคยถูกทำร้ายดาบรอบลายล้อมอยู่เห็นไหมครับเราจะกลายเป็นคนที่เหมือนกับก้าวหน้าเพราะฉะนั้น5ดาบหมายถึงการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะครับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการปรับตำแหน่งการเหมือนเลื่อนเงินเดือนผมขอตอบเลยว่า ชาวราศีกุมหลายๆท่านในช่วงของหลังกุมภาพันธ์นะครับเป็นต้นไปเลยถึงจะเริ่มเห็นผลว่ามกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภากรกฎา ช่วงพฤษภานะครับช่วงพฤษภาก่อนเลยพฤษภาเนี่ยหลังจากพฤษภาเนี่ยค่อนข้างจะโดดในเรื่องของการที่ได้งานใหม่ฟันฝ่าอุปสรรคการสอบผ่านการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการปรับตำแหน่งจะอยู่ในช่วงของพฤษภาถึงปลายปีนะครับของชาวราศีกุมหลายท่านเลยการปรับตำแหน่งการได้รับโบนัสอะไรเงี้ยหลังกุมภาเลยนะครับถึงเดือน5แล้วก็หลังเดือน5ไปเลยนะครับจะประสบความสำเร็จเรื่องของการที่ก้าวหน้าก้าวไกลประสบความสำเร็จเรื่องของการที่ผ่านปัญหาอยู่อันดับ1อยู่อันดับต้นๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นใครมองหาการสอบเข้ามหาลัยหรือการสอบผ่านแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยการแข่งขันสิ่งต่างๆการลงทุนกิจการเนี่ย หลังเดือนกุมภาเป็นต้นไปหลังเดือนปีเกิดคุณนั่นแหละนะครับจนถึงเดือน5เป็นช่วงของการที่ลงทุนริเริ่มพอผ่านเดือน5ไปเนี่ยคุณจะสมหวังคุณจะก้าวหน้าคุณจะประสบความสำเร็จคุณจะกลายเป็น number one คุณจะกลายเป็นเบอร์หนึ่งคุณมองหาการเลื่อนขั้นตำแหน่งก็ประมาณหลังเดือน5ไปต้นไปนะครับมันก็ขึ้นอยู่ว่ามันจะเลื่อนขั้นตามตำแหน่งตามเดือนของบริษัทนั้นๆเนี่ยเมื่อไหร่แค่นั้นเองแต่มีโอกาสอยู่แล้วในการปรับตำแหน่งเลื่อนขั้นหรือการมองหางานใหม่ๆที่ดีกว่า การมองหางานที่ดีกว่าตำแหน่งที่ดีกว่าการเติบโตของสายงานที่ดีกว่าขอตอบว่าไพ่5ดาบคุณจะออกมาจากความเจ็บปวดเห็นไหมครับออกมาจากดาบรายล้อมออกมาจากปัญหารายล้อมเพื่อไปเจอสิ่งที่ ออกไปแล้วสบายใจออกไปแล้วเหมือนกับสบายตัวหลุดพ้นมีความสุขเพราะฉะนั้นไพ่5ดาบกับ Temperance หมายความว่าถ้าจะออกจากอะไรบางอย่างถ้าจะเกิดสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไปอย่าใจร้อนให้หางานให้ได้ก่อนให้มีงานมีเงินหรือคิดจะทำอะไรที่ดีกว่าแล้วค่อยไปไม่ใช่ว่าไปแล้วถูกดาบรายล้อมอีกเหมือนกับไพ่5ดาบ เพราะฉะนั้น Five of Swords ในที่นี้หมายความว่าชาวราศีกุมภ์ผมอยากจะบอกคุณเลยว่า จะทำอะไรก็แล้วแต่ ทำแล้วเนี่ยไม่ต้องไม่เจ็บทำแล้วต้องเหมือนกับมองเห็นความสุขความสบายใจไม่ใช่ว่าเช่นอะไรเช่นการทำงานถ้าคุณจะมองหางานใหม่หรือการโยกย้ายงานหรือการปรับตำแหน่งคุณต้องไปแล้วเหมือนกับรู้สึกว่าไม่เจ็บเหมือนไม่เจ็บเหมือนที่เดิมต้องไปมีงานใหม่ก่อนต้องหางานใหม่ให้ได้ก่อนแล้วค่อยลาออกนะครับแล้วค่อยตัดสินใจที่จะไปนะครับไม่ใช่ว่าไปแล้วลำบากกว่าเดิมนะครับไปแล้วเจ็บปวดกว่าเดิม ไพ่ใบต่อมาเรื่องของการเงินกันดีกว่านะครับเรื่องการงานเนี่ยผมขอตอบเลยว่าไพ่5ดาบ Temperance สรุปก็คือ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีข้อเสนอใหม่ๆเข้ามามีโอกาสเจรจาต่อรองเรื่องของการงานการเงินที่ดีมากเลยและคุณจะประสบความสำเร็จเรื่องของการพูดคุยติดต่อเลยนะและโดดเด่นเรื่องของควีนถือถ้วยด้วยใครทำธุรกิจส่วนตัวความสวยความงามการดูแลคนนะครับหรืออาชีพเฉพาะทางหรืองานประจำค่อนข้างจะโดดเด่นหรือการติดต่อซื้อขายทางไกลทางออนไลน์การค้าขายอะไรเงี้ยค้าขายดี ประสบความสำเร็จจะเหมือนกับ เพิ่มสาขานะครับขยายสาขาขยายร้านปรับปรุงตำแหน่งอะไรเงี้ยขยายตำแหน่งตัวเองอะไรเงี้ยก้าวหน้าขึ้นนะครับขอตอบว่าการงานดีมากๆโอกาสกำลังจะเข้ามาแล้วแต่มาหลังกุมภานะหลังวันเดือนปีเกิดคุณนะครับจะเข้ามาช่วงนั้นจนถึงเดือน5นะครับจะเข้ามาช่วงนั้นเลยนะครับภายในละแวกนั้นแหละส่วนดวงชะตาของการเงินเนี่ยค่อนข้างจะเด่นมาก ค่อนข้างจะดีเลยดีกว่าใช้คำว่าเด่นเลยเพราะไพ่ Eight of Pentacles คือไพ่ของดวงชะตาการเงินที่มันเหมือนกับ1เหรียญจับต้องได้ใครมองหาการซื้อบ้านใครมองหาการลงทุนเกี่ยวข้องกับการเงินการมองหาโชคลาภทาง ลอตเตอรี่นะครับทางหวยหรือการมองหาการซื้อรถใหม่สิ่งใหม่ๆรางวัลให้กับตัวเองหรือโบนัส นะครับหรือผลตอบแทน นะครับขอตอบเลยไพ่1เหรียญ ขอตอบว่าร่ำรวยนะกันขอตอบว่ามีเงินก้อนนะกันอาจจะได้เงินก้อนจากโบนัสอาจจะได้เงินก้อนจากรางวัลอาจจะได้เงินก้อนจากการที่ มีกำไรผลกำไรมันแต่ผลกำไรที่เนี้ยเกิดขึ้นจาก The Strength เดือน5ถึงเดือน8เพราะฉะนั้นเดือน5ถึงเดือน8ของชาวราศีกุมภ์ท่านเนี่ยอยู่ในละแวกนี้แหละที่คุณจะเริ่มมองเห็นเงินก้อนมองเห็นเงินผลกำไรและคุณอาจจะเอามาซื้อ หรืออาจจะเก็บหรืออาจจะได้รับเงินก้อนตรงช่วงนั้นแหละ นะครับที่ค่อนข้างจะออกมาเลยว่ามันดีอ่ะมันเหนื่อยมันคุ้มกับค่ากับการที่เราเหน็ดเหนื่อยมามันคุ้มค่ากับความตั้งใจมันคุ้มค่ากับการที่เราพยายามนะครับหรือใครมองหางานใหม่ที่ดีกว่าตำแหน่งที่ดีกว่าผลตอบแทนที่ดีกว่าก็จะได้ช่วงของเดือน5ถึงเดือน8เพราะฉะนั้นสรุปแบบนี้เลยว่า ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเดือน5ถึงเดือน8ของชาวราศีกุมเนี่ย จะถึงขั้นแบบว่ามันเห็นความสุขมันเห็นสิ่งที่มันดีๆทั้งเรื่องการงานการเงินที่มันมั่นคงจับต้องได้ นะครับหรือมองหาการซื้อรถใหม่ซื้อบ้านใหม่ลงทุนการเงินหรือลงทุนกิจการต่างๆที่มันได้ผลกำไรแล้วมันมีความสุขหรือยิ้มได้เนี่ยอยู่ในช่วงนั้นแต่ยังไงก็ตามแล้วแต่อยู่ในช่วงของหลังกุมภาเป็นต้นไปในส่วนของชาวราศีกุมภ์หลายท่านผมขอแนะนำในการทำบุญเสริมดวงนะครับดังนี้ การกรวดน้ำการถวายสังฆทานการทำบุญปล่อยปลานะครับหรือการช่วยเหลือผู้อื่นไม่ต้องไปไหว้พระไม่ต้องไปที่วัดแต่เป็นการช่วยเหลือคนอื่น นะครับมันจะทำให้เราใจเย็นลงมันจะทำให้เราใจเย็นมากขึ้นมันจะทำให้คุณอารมณ์ร้อนหรือว่าที่มันจะเหมือนกับให้คุณขัดดวงคุณเนี่ย นะครับมันจะช่วยคุณบางเบาเมตตาสงบและใจเย็นขึ้นแค่นั้นเองช่วยเหลือคนรอบข้างมีน้ำใจกับคนรอบข้างนั่นก็คือการทำบุญเช่นกันนะครับหรือการบริจาคการให้ทานก็ได้ นะครับไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่ของเรื่องชะตาของความรักและ ความรักของชาวราศีกุมภ์หลายท่านเนี่ยมีไพ่ขึ้นมาคือ The Star เข้ามา ดวงของชาวราศีกุมภ์ในปี 2565 เนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นเรื่องของดวงมีมหาเสน่ห์ดวงมหาเสน่ห์หมายความว่าใครที่ผ่านการเจ็บปวดผ่านการอกหักเนี่ยคุณมักจะเป็นคนที่ยิ่งเจ็บยิ่งเสียใจยิ่งดูดียิ่งอกหักมายิ่งเจ็บปวดยิ่งถูกทิ้งมาบ่อยๆเนี่ยยิ่งกลายเป็น The Star ค่อนข้างจะโดดเด่นเรื่องของการที่จะไปทำงานวงการบันเทิงหรือแบบว่าหน้าตาดีเน็ตไอดอลหรือว่าจะเป็นทางโซเชียลทางอะไรอย่างเงี้ยที่มีคนเข้ามาสนใจอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไพ่ The Star ที่นี้คุณอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่คุณหน้าตาดีมีเสน่ห์มีเสน่ห์ในการที่จะมีคนเข้ามาเมตตา เมตตากรุณาเมตตาดูแลเมตตาอุปถัมภ์เมตตาช่วยเหลือใครผ่านความเจ็บปวดผ่านความเสียใจหรือมีลูกมา หรือผิดหวังเรื่องความรักมาเห็นไหมครับผู้หญิงคนหนึ่งดาวร้องไห้เสียใจเลยจะเห็นดวงดาวเห็นแสงสว่างขอตอบเลยว่ามีคนเข้ามาให้โอกาสมีคนเข้ามาเมตตามีคนเข้ามาเหมือนกับอุปถัมภ์อยากจะดูแลเราอยากจะรักเราอยากจะรักษาเรา อยากจะเมตตาเราแต่ไพ่แปดถ้วยใบนี้บอกชาวราศีกุมภ์ท่านว่าดวงของคุณเนี่ยอาจจะเหมือนกับมักจะเป็นคนที่ปล่อยวางแล้วปล่อยวางเรื่องความรักแล้วหรือถ้าเกิดใครไม่ปล่อยวางเรื่องความรักก็จะเหมือนกับคนที่เคยรักใครสักคนหนึ่งมากๆแหละแล้วเราเดินออกมาเพราะเหมือนกับเคยทำทุกอย่างเพื่อความรักเคยเชื่อมั่นในความรักหรืออาจจะผ่านความเจ็บปวดมาในปีที่ผ่านๆมาหรือผ่านความเจ็บปวดมาเยอะ เวลารักใครมากเนี่ยเห็นไหมครับพยายามทำถ้วยทุกใบแล้วผ่านความรักมาเยอะก็เลยเหมือนกับคนที่เป็นไพ่แปดถ้วยเดอะสตาร์มีคนเข้ามาจีบเข้ามาให้โอกาสเข้ามาเมตตาเข้ามาอุปถัมภ์แต่คุณเหมือนกับคนที่ไม่อยากจะรักแล้ว ไม่อยากจะมานั่งทำดีกับใครแล้วกลัวเจ็บกลัวเสียใจกลัวผิดหวังอีกเพราะฉะนั้นแปดถ้วยใบนี้บอกว่าผมแนะนำชาวกุมภ์ท่านเลยว่าคุณอาจจะหันหลังให้กับคนที่เข้ามาเมตตาคุณหรือว่าหลงเสน่ห์คุณหรืออยากจะรักคุณไม่ค่อยสนใจใครแต่แปดถ้วยที่บอกว่าถ้าคุณไม่สนใจเนี่ยก็อยากให้คุณเหมือนกับเปิดรับในสิ่งที่เหมือนกับคนเข้ามาดูแลอย่าพยายามเหมือนกับเดินหนีเขาแค่นั้นพออาจจะเป็นการลองพูดคุยกับเขาแค่นั้นเขาให้เราด้วยความเมตตาเขาให้เราด้วยความเสน่หาควรจะรับมันไว้นะครับเพราะฉะนั้นดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ท่านค่อนข้างจะมีเสน่ห์แต่ไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า2ดาบก็ไม่อยากให้เปิดใจเหมือนกันแหละเพราะว่า2ดาบหมายความว่าดาบ2คม นะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกุมภ์ท่านว่าหลายคนอาจจะรู้สึกเหมือนกับกลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง เพราะฉะนั้น2ดาบหมายความว่าคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับหัวใจของเรายังปิดผนึกอยู่ หรือใครก็ตามถ้าเกิดมองหาความรักใหม่ๆเข้ามายังไม่เจอเนื้อคู่ยังไม่เจอความรัก นะครับแต่ดวงการงานการเงินดีดวงความรักมีคนเข้ามาเมตตาอุปถัมภ์ดวงมีเสน่ห์หน้าตาดีมีคนเข้ามาอุปถัมภ์มีคนเข้ามาดูแลเรื่องของการช่วยเหลือ นะครับเข้ามาปลอบโยนเข้ามา ดูแล อะไรอย่างเงี้ยเลี้ยงเราเลี้ยงดูเราอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เด่นๆช่วงนี้แหละนะครับดวงมีการพบเจอความรักแบบว่า ไปมาหาสู่ไม่ได้แบบชัดเจนซึ่งไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Queen of Pentacles หรือว่าราชินีถือเหรียญเลย หมายความว่าผมขอทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมว่าในปี 2565 เนี่ยคุณจะเจอความรักที่เป็น Queen ถือเหรียญคุณจะได้รับคุณค่าได้รับผลกำไรได้รับผลตอบแทน The Star ด้วยกับ Queen ถือเหรียญทั้งหมดทั้งมวลไพ่2ใบนี้คือได้รับเงิน นะครับตอบตรงๆเลยได้รับเงินได้รับบ้านได้รับรถหรือการที่เหมือนกับเขามาเลี้ยงดูเราเขามาเมตตาเราเขาเอาเงินเอาข้าวมาให้เรากินซื้อของมาให้เรากินซื้อของอร่อยๆมาให้หรือว่าคนเข้ามาเหมือนกับดูแลเราเรื่องความรู้สึกดูแลเราเรื่องของหัวใจเช่นถามว่าเรากินข้าวหรือยังสบายดีไหมเป็นยังไงบ้างถามสารทุกข์สุขดิบและเหมือนกับหลงเสน่ห์คุณอย่างเงี้ย แต่ไพ่ควีนถือเหรียญหมายความว่าถ้าเกิดใครมีคนรักที่ดีอยู่แล้วนะครับหรือมีความรักที่ดีอยู่แล้วเนี่ย ก็ยังจะรักกันดีอยู่ก็ยังคนรักก็ยังจะเมตตาคนรักก็ยังหลงเสน่ห์ก็ยังมีเสน่ห์กับคนรักนะครับดวงมีลูกกับคนรักดวงมีโอกาสมีลูกกับคนรักหรือว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีเสน่ห์มากในปี 2565 เนี่ยในปีนี้คุณอาจจะมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษทำให้คนรักคุณอาจเหมือนกับอยากจะเข้าหาคุณจะเข้ามาดูแลอยากจะเข้ามารักคุณโอบกอดคุณมากขึ้นในส่วนคนที่มีความรักอยู่แล้วนะแต่ไพ่ใบต่อมาขึ้นมาแปะถ้วยเห็นไหมครับ คุณอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับ ไม่มีเวลาอะไรเงี้ยจะไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินมากกว่าหรืออาจจะเหมือนกับไพ่แปะถ้วยอ่ะอาจจะเหมือนกับนิ่งๆหรือว่าคุยกับเขาปกติหรืออะไรเงี้ยไม่ได้ต้องการที่จะมีลูกอยู่ในช่วงของปีนี้นะครับแต่ไพ่แปะถ้วยกับควีนถือเหรียญหมายความว่าคนรักที่เลิกลากันไปไม่เกิน8เดือนจะกลับมาคืนดีกันตอบแบบนี้นะกันจะกลับมาฟื้นฟูจะกลับมาขอโทษจะกลับมารักษากันเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาความรักถ้าเลิกลากันไปไม่เกิน8เดือนนะ ทำนายเลยครับว่า The Star กับควีนถือเหรียญเขาจะกลับมาเพราะว่าเขาเห็นความเสน่ห์ของคุณเขาเห็นว่าเขาทำคุณเสียใจทำให้คุณเจ็บอะแล้วคุณยิ่งเจ็บยิ่งอกหักยิ่งเสียใจยิ่งร้องไห้มันแปลกนะชาวราศีกุมภ์ท่านเนี่ยยิ่งดูสวยยิ่งดูดีเพราะอะไรเพราะคุณเป็นคนที่เก็บความทุกข์เก็บความเสียใจเนี่ย มาเป็นให้แรงผลักดันให้ตัวเองเนี่ยเข้มแข็ง มาเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองเนี่ยมีเสน่ห์มากขึ้น มีคนอยากจะอุปถัมภ์คุณมากขึ้นนะ เหมือนกับพอโสดได้เนี่ยมีคนอยากจะเข้ามาดูแลอยากเข้ามาจีบอยากจะเข้ามารักแล้วดวงคุณค่อนข้างจะมีเสน่ห์นั่นแหละไม่ว่าจะชายหรือผู้หญิงก็ตามเพราะฉะนั้นไพ่มันเนี้ยบทสรุปความรักของชาวราศีกุมภ์หลายท่านเนี่ยขึ้นมาว่า Three of Cups หรือไพ่3ถ้วย ทำนายไว้ก่อนเลยนะว่าอยากให้ดวงปีเนี้ยปี 2565 เนี่ยเป็นปีแห่งกัลยาณมิตรที่ดีเป็นปีแห่งการคุยกันแบบเพื่อนคุยกันแบบรู้จักกันช่วยเหลือดูแลกันไปก่อนอย่าเพิ่งไปคบกับใครจริงจังชัดเจน เพราะเวลาคบใครชัดเจนหรือรักใครชัดเจนเนี่ยมันจะเป็นไพ่สองดาบ หมายความว่าอาจจะถูกทำให้ตาบอด รักคนง่าย รักคนง่ายนะครับเชื่อคนง่ายทุ่มเทง่ายมั่นคงจริงจังกับความสัมพันธ์ง่ายแล้วมันพังทุกทีเลย พอจะรักพอจะจริงจังกลับพังพอไม่จริงจังไม่รักกลับดีกลับได้อย่างที่ต้องการ กลับมีความสุขกลับสมหวังกลับอยู่ได้ตามปกติ นะครับก็แนะนำว่าเป็นอย่างนี้ดีกว่า มาดูไพ่ของชาวราศีกุมภ์ดีกว่าว่าระวังเรื่องอะไรบ้างนะครับไพ่ขึ้นมาคือ The Lover ใบแรก ระวังเรื่องของการตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งในปี 2565 นะครับสำหรับชาวราศีกุมภ์หลายท่านเลยระวังพบเจอคนรักที่เข้ามาดูแลพบจนคนรักที่เหมือนกับเข้ามาทำให้คุณหลงรักหรือเขาอาจจะหลงรักคุณหัวปักหัวปั๊มเลย นะครับแต่เห็นไหมครับเขาต้องการร่างกายเขาอยากจะมาจูบคุณเขาอยากมาจุมพิตคุณเขาอยากจะมากอดคุณอยากอยู่กับคุณทั้งวันหลงเสน่ห์คุณอะไรอย่างเงี้ยระวังมีคนมาหลงเสน่ห์นะกัน มันเป็นต้องข้อระวังไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะกันแต่ไพ่ใบต่อมาขึ้นมาไพ่เดท แน่นอนครับไพ่เดทหมายความว่าเรื่องความรักนั่นหมายถึงการงานการเงินไพ่เดทขึ้นมาหมายความว่าระวังหลงเสน่ห์คนรักแล้วเหมือนกับถูกหลอกถูกทำให้เจ็บถูกทำให้เสียใจถูกทิ้งอะไรเงี้ย ส่วนการงานเนี่ยไพ่ขึ้นมา Three of Wands หรือไพ่สามไม้เท้า แนะนำชาวราศีกุมภ์หลายท่านว่าเรื่องการงานอยากให้คุณเนี่ยมีความอดทนมากขึ้นเพราะคุณอาจจะเป็นคนที่ขยันตั้งใจทำงานแต่เป็นคนที่อารมณ์ร้อนหรือว่าเป็นคนที่เหมือนกับทำงานตั้งใจแล้วเหมือนกับใครมายุ่งแล้วเหมือนกับไม่ชอบไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรืออาจจะเจอปัญหาเรื่องของผู้คนนะครับการใช้อารมณ์อะไรอย่างเงี้ยการเอาชนะอะไรอย่างเงี้ยแนะนำพยายามอดทนอดกลั้นมากๆเรื่องของตัวเองเรื่องของอารมณ์เรื่องของการงานการเงินความรักนะครับใครเข้ามาจีบเข้ามาคุยก็อยากให้พิจารณาดู นะครับไม่ใช่ว่าไปใช้อารมณ์ไล่เขาไปหรือว่าใช้อารมณ์ไม่ชอบ เดี๋ยวเรื่องงานก็บอกว่าเราไม่ทนไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาครับไพ่ Nine of Cups หรือไพ่9ถ้วย ไพ่ใบนี้บอกว่าอย่าเป็นคนที่รักตัวเองจนเห็นแก่ตัวและไพ่9ถ้วยบอกว่าระวังเรื่องของการที่คนเข้ามาจีบเราเข้ามารักเราแต่มาหลอกเราใส่หน้ากากเข้าหาเราระวังเรื่องของผู้คนกลุ่มคน นะครับระวังแค่นี้เลยแล้วก็ระวังเรื่องของการที่ ไปเที่ยวใครถ้าเกิดเป็นผู้หญิงที่ไปเที่ยวกลางคืนหรือผู้ชายไปเที่ยวกลางคืนเนี่ยระวังเรื่องของการที่ คนชอบคนจีบแต่เหมือนกับเข้ามาจีบเข้ามาหลอกเราอะไรประมาณนี้มากกว่าเรื่องของงานก็เช่นกันระวังเรื่องของกลุ่มคนการติดต่อกับผู้คนด้วยอย่าให้ติดต่อคนแบบเหมือนกับยิ้ม คิดถึงใจเขาใจเราแค่นี้แหละ นะครับอันนี้ไพ่แนะนำส่วนเรื่องของนักเรียนน้องๆที่สอบนะครับไพ่5ดาบขึ้นมาเนาะ5ดาบ ก็ตอบไปก่อนเลยว่าใครคิดจะสอบเข้าเปลี่ยนงานหางานประจำทำหรือลงทุนเนี่ยช่วงหลังเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปถึงเดือน5แล้วก็เดือน5ถึงเดือน8เนี่ยจะมีโอกาสสอบติดจะมีโอกาสสอบเข้ามหาลัยสอบเข้าโรงเรียนที่ต้องการนะครับสอบเข้าราชการอะไรต่างๆนานาได้หรือมองหางานใหม่ได้เป็นช่วงแห่งการประสบความสำเร็จอะในช่วงของเดือน5ถึงเดือน8นะหลังเดือนปีเกิดคุณเนี่ยคือช่วงเดือนที่ดีขึ้นแล้วปีที่ดีขึ้นแล้วนะครับไพ่ออราเคิลนะผมแนะนำชาวราศีกุมภ์หลายท่านว่า To the moon and back ไพ่ใบนี้บอกว่าไปถึงดวงจันทร์แล้วก็กลับมาซะ หมายความว่าคุณเนี่ย ไปให้ถึงปลายทางไปถึงความสำเร็จก่อนและถ้าเกิดอยู่ไม่ได้จริงๆ นะครับแต่ไปไม่ถึงจริงเนี่ยก็กลับมาเริ่มต้นใหม่ก็กลับมาลองทบทวนใหม่แล้วก็ทำมันอีกครั้งหนึ่งเพราะสำหรับคนที่ผิดหวังมีปัญหาเรื่องความรักการงานการเงินเนี่ยผมอยากให้คุณเนี่ยคิดซะว่าเราไปถึงปลายทางแล้วถ้าถึงปลายทางแล้วเนี่ยถึงดวงจันทร์แล้วเนี่ย แล้วมันเจ็บปวดแล้วมันไม่มีอะไรอ่ะเราก็กลับมาบ้านของเรา กลับมาอยู่กับตัวเองกลับมาเป็นตัวเองนะครับแล้วก็กลับมาตั้งใจทำมันใหม่ แล้วพอเรากลับมาตั้งใจทำมันใหม่เนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปถึงดวงจันทร์อีก หรือเราจะไปถึงดวงอาทิตย์หรือจะไปดวงไหนก็ได้ แต่เห็นไหมครับผมว่าคุณนั่งอยู่บนดวงจันทร์ได้อย่างสบายเลยต่อไปคุณจะสามารถไปมีความรักดีๆได้อย่างสบายใจมีการงานการเงินดีๆที่ได้อย่างมีความสุขนะครับเพราะคุณไปมาหลายรอบแล้วเพราะคุณพยายามมาหลายรอบแล้ว นั่นเอง ก็ขอบคุณชาวราศีกุมภ์ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผม และใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ